คนอยู่เนาะจ้า นี่เป็นช่องของฮันนี่กกอกค่ะ
ใบต้นขามเนาะมันออกจาก ห่างๆแล้ว
ส้มแบ้กับลุงเสือแล้วก็โจ้กกอกค่ะ
นี่นะคะ
เทิงเว้าเทิงไทยเทิงลาวปนกันนี่ค่อยก็ได้ น้องใหม่อีหลี <laughs> ค่ะเป็นคน
จะรักรักไทย รถลูกของใคร
ลุงสิไถคนซะเนาะ <laughs> ไปยืนเยอะเลย
จะได้ไถคนแล้วบัดนี้
เลยไถโต๊ะโจ้แล้วคนแรกนะไม่ยอมหลบเลย
โอ้แม่นข่อยบ้านนี้ล่ะลุง
ถามคุณแม่
เพราะเราว่าได้ถามข่อยว่าได้มาแต่ไส อุ้ยลุงเจ้าเห็นข่อยจักเทื่อแล้ว <laughs> เจ้ายังบ่จื้อสงสัยข่อยมาสดโพด <laughs> แล้วเห็นหลายเทื่อแล้วแล้วบ่จื้อ
นี่นะคะตามติดสถานการณ์มีลุงเสือ มีส้มแบ้มีบ่าวโจ้
คุณมาลิมาร้อยมาลายเสียดายที่ปู่ปองไม่อยู่นะครับครับผมละคืนหอนเล่าว่าสิมาเล่นกันเล่าสะดอกว่าสิมาหยอดมุกกัน อยู่หุ่นว่าใส่มุกกันตลกได้เรา <laughs> พ่อเล่าเราไปชลบุรีว่าซั่น คุณโอ๊ตเชียงใหม่ว่า
ไปหาส้มแบ้ YouTube น้องใหม่ฝากช่องกับส้มแบ้อีกกันนะ
ครับผมครับผม
ฝากติดตามแม่ยุวรีในเด้อจ้า
ยุวรี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยุวรีนะจ้า
แม่ยุวรี channel เนาะแม่ยุวรี channel
ลอยมาลอยมา
ลอยมา
ลอยมา หยอดเขาอยู่เธอลอยมา ลุงพลแล้วจือข่อยบ่ <laughs> แล้วพูด
เดี๋ยวเอาต้นดำไปหน่อยแลนอีกแลนอีก
ไปอีกรอบนะคือบนถอยเกาะเอารถลวกยังบ่ได้กลับไปกลับมา
ลุงเสือ เวลาปั่นหันดึงลงไป มันก็สลบ
จะให้เพิ่นปาดลงไปหั่นบ่
เออต้องเอาตอนเฮาปั่นน่ะมันจะเสมอกันกว่า
ร้อยให้ลุงพลกินครับผม
มันนี่อ๋อเจ้าสิหยอดเนาะลืม
บ่ผมดำเด้
ดำบ่ของเจ้าบ่ตัวนี้
กินอิ่มร้อยแล้วก็
ผม
จะบีบ
ดำมีส่วนกันล่ะเฮ็ดนำกันล่ะ
เออ
เดี๋ยวจะได้พักผ่อนครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
นี่ค่ะ ลุงเสืออยู่นี่ค่ะ
ใส่รถใหม่เนาะ ออกแบบ โอ้โห ไม่รู้จักเหนื่อยเลย วันนี้มอบภาระให้เป็นหน้าที่ของลุงพลเลย วันนี้ลุงพลจะเหมา เพราะเมื่อวานลุงเสือเหมาไปแล้วรอบหนึ่ง เหมาเป็นคนเดียวเลย โจจะขึ้นขับอยู่บ่ โจเป็นพนักงานอัดจระบีบ่เนี่ย
<laughs> พนักงานอัดจระบี
เติมน้ำมัน หน่วยล้างรถ ปัดฝุ่น เป่ากองเนาะ โจ้อะไรเนาะ
ใช่ไหมละ
เอาเหรอ
จะให้ได้คาอยู่ในรถบ้านนะ ให้คาอยู่ในรถเลย ไม่ต้องให้ออกมา
ใครพี่เหรอ
คักขนาดได้เจ้าร้องเพลงม่วนๆ หนูก็มักเข้าไปเบิ่งอยู่
ให้เดี๋ยวลุงพล วันนี้สงสัยแกไม่ให้ใครขับแล้ว ลุงพลแกเหมาแล้ว แกเหมารอบแล้ววันนี้ เหมารอบแล้ว สุดยอดเลย บรรยากาศสดๆ ที่
สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ยุวรีด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้า นี่แม่ยุวรีก็ยังอยู่กับลุงพลคือเก่าเด้อจ้า แต่ว่าแม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากหว้าค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สะท้อนแสงดกๆ เด้อพี่น้อง ว่าหมากหว้าอยู่นาลุงพลนี่แหละจ้ะ หน่วยดำๆ สิกิน คือเอาบ่ถึงแท้ล่ะ ว่าสิซิมเบิ่งก็ได้ อยู่กับลุงพลอยู่จ้ะ ไถ ลุงพลไถ แม่นลาวไถให้นี่แล้ว ลาวก็สิขึ้นจอดพักแล้วบ่จ้ะ เดี๋ยวแม่ยุก็สิได้กลับบ้านแล้ว ไปเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวของแม่ยุเนาะ เพราะว่าแม่ยุลอยมา ลอยมาเฮ็ดคลิปซะเกิน แม่ยุสิกลับไปเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวก่อน แล้วจั่งใดมื้อแลง ถ้าลุงยังบ่ทันเมือ แม่ยุก็จั่งสิมาถ่ายอีกเนาะจ้ะ ก็เถียงนาลุงเสือเนาะจ้ะ น้องเมย์กับน้องแหน่ง
ย่าทาเป็นไงบ้าง ได้รถไถใหม่ ดีไหม ดี ติดใจเลยบ่
น้องแหน่ง น้องแม่แดง
ดีๆ เด้
ภาษาด้วยนะเนี่ย
ถ่ายนำแน่ ถ่ายนำแน่สิ
รถหลายแล้วบาดนี้นะ
เอาโลด
รถหลายผู้ใดเสียเจ้าขี่นำ
โอ้ย เล่นน้ำหล่อเขาก็ได้ ถ้าบ่ให้ขี่
ย่างอยู่นี่ก็ฮ้อนนี่ข้าวเดียว
เอาที่ย่างที่ละ
ข่อยตัดหน่อไม้ข่อยตัดแล้วก็มาเด้
บ่
เออ ไอ้นั่นว่าซื้อเจ้าแกงคือสิแซ่บแต่ดอกหลายคน
บ่มีเครื่องครับ
เลย
เครื่องบ่มีบัดนี้
กับมือใหม่
ป้าเป็นตาแซ่บขนาดนี้เนี่ยเพิ่นเฮ็ด
บ่ได้คอมเมนต์มาว่าหาเครื่องมาแกงหน่อไม้เลย ลืม
เพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้อะ
หม้อมือยังบ่ทันได้เตรียมหยังออกมาอยู่
แล้วอันนี้สิดังไฟจั่งใดคะเนี่ย ใส่เตาแบบนั้นบ่
แม่น
โอ้